ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรายการค้า วันที่ 8 มกรานะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับอินวอยซ์ขายยกม้าต้นงวด เลขที่อ้างอิง 99801 นะคะ จากบริษัทฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัด ได้รับจากธนาคารกรุงไทยสาขาลาดพร้าวนะคะ เลขที่ 4481234 นะคะ ลงวันที่ 12 มกรารับเต็มจำนวนค่ะ เราจะไปดูกันในโปรแกรมเลยนะคะ ไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกปุ่ม Workflow ค่ะ มาที่ใบเสร็จสินค้านะคะ เล่มเอกสารเราจะใช้เล่มที่ 0001 นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ เข้ามาแล้วจะยังไม่มีรายการใบเสร็จนะคะ เราจะทำการเพิ่มโดยการกดปุ่ม F3 หรือเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบ Running ให้อัตโนมัตินะคะ มาดูวันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ 8 เดือน 1 58 นะคะ มาที่รหัสลูกค้านะคะ ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ ลูกค้าในที่นี้ของเราก็คือบริษัทฟู้ดแลนด์นะคะ เลือกเสร็จแล้วให้กด Enter ค่ะ มาที่รายการ Invoice นะคะ ในคอลัมน์ Type ให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นประเภทเอกสารที่ต้องการมาให้นะคะ ในที่นี้เราจะใช้รหัส SI นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีและทับใบแจ้งหนี้ขายนะคะ เลือกเสร็จแล้วให้กด Enter ค่ะ มาที่ช่องเลขที่นะคะ ให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ โปรแกรมจะดึงเอกสารทั้งหมดของที่ลูกค้าค้างชำระนะคะ ในที่นี้จะมีอยู่ใบเดียวนะคะ คือใบที่เลขที่อ้างอิง 99801 นะคะ เราจะมาติ๊กถูกที่หน้ารายการแล้วกดเลือกนะคะ จากนั้นเราจะมาบันทึกรายการเอกสารธนาคารที่ได้รับนะคะ มาที่แถบรายการรับค่ะ ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ รายการจะขึ้น โปรแกรมจะขึ้นรายละเอียดเอกสารการชำระเงินนะคะ ประเภทเอกสารให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นประเภทเอกสารธนาคารที่เราจะต้องการใช้มาให้นะคะ ในที่นี้เราจะใช้ รหัส CL นะคะ คือประเภทฝากโดยเช็คของธนาคารอื่นนะคะ เลือกเสร็จแล้วกด Enter ค่ะ เลขที่เช็คก็คือ 448 1234 นะคะ มาดูตรงวันที่เช็คหรือ due date นะคะ เราจะรับเต็มจำนวนวันที่ 12 มกรานะคะ จากนั้นมาที่รหัสของธนาคารนะคะ ธนาคารที่เราได้รับจากธนาคารกรุงไทยนะคะ คือ KTB ค่ะ KTB นะคะ สาขาลาดพร้าวค่ะ มูลค่า 25,000 บาทนะคะ เสร็จแล้วให้กดปุ่ม F10 เพื่อเซฟค่ะ มาที่หน้ารายการใบเสร็จรับเงินนะคะ จะมีอยู่ 1 รายการนะคะ ลงวันที่ 8 มกราคม 58 นะคะ จำนวนเงิน 25,000 บาทนะคะ มาที่รายการ Invoice ก็จะมีอยู่ 1 รายการนะคะ จากนั้นให้กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ โปรแกรมจะทำการเชื่อมโยงไปยังสมุดบัญชีแยกประเภท โดยการลงบัญชีอัตโนมัติให้ที่เครดิต เดบิต เช็ครับรอนำฝาก 25,000 บาทนะคะ และเครดิตลูกหนี้การค้า 25,000 บาทนะคะ จากนั้นกดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกอีกรอบนึงนะคะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์ไหม เราจะไม่พิมพ์นะคะ ให้ตอบ no ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นใบเสร็จรับเงินใบใหม่มาให้เพื่อให้เราบันทึกนะคะ เราจะไม่บันทึกแล้วให้กด Escape เพื่อออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้ให้ตอบ yes ค่ะ มาที่หน้ารายการใบเสร็จนะคะ จะมีอยู่ 1 รายการที่เราเพิ่งขีดไปเมื่อกี้นะคะ คือลูกค้าบริษัทฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ กลับมาที่หน้าใบเสร็จขายนะคะ กด Cancel เพื่อกลับไปที่เมนูหลักค่ะ ค่ะ รายการค้าวันที่ 8 ก็มีเท่านี้ค่ะ